Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวมังกรทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้นะเรามาดูพลังงานนะคะช่วงเวลาที่ดาวเกตย้ายนะคะ เข้าสู่ราศีมิถุนประจำช่วงวันที่ สิบเก้า เดือนกรกฎาคมนี้นะ พลังงานนะคะของชาวราศีมังกรจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวมค่ะชาวมังกรขาอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอยากให้ทุกท่านนั้น เก็บรับพลังงานในสิ่งที่ดีทุกๆประการนะคะพลังงานของชาวมังกรมี The Wheel of Fortune มานะ The Wheel of Fortune เนี่ยมันบ่งบอกถึงความก้าวหน้ากำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณอย่างแน่นอน ในช่วงเวลาที่ดาวเกตย้ายในครั้งนี้นะคะมีพลังงานแห่งความมั่นคง ความก้าวหน้าและเด่นชัดเรื่องของหน้าที่การงานนะ บางท่านมีโอกาสได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งนะคะ มีโอกาสได้สอบติดข้าราชการนะ หรือว่าใครกำลังสอบแข่งขัน เพื่อที่จะเข้างานองค์กรสำคัญสำคัญนะคะสอบเพื่อที่จะเดินทางไปทำงานต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างโดดเด่น ค่อนข้างโดดเด่นแล้วก็เด่นชัดมากๆที่เรากำลังจะได้รับข่าวดีนั้นเกิดขึ้นนะ ชาวมังกรค่ะและมีพลังงานแห่งการที่ใครก็ตามนะคะที่เป็นเจ้านายเป็นเจ้าคนนายคนนะคะเป็นเจ้าของกิจการทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยเรื่องของความก้าวหน้าความโดดเด่น หรือว่าการที่อยู่ๆเราก็จะกลับมามีชื่อเสียง กลับมาเป็นคนที่โดดเด่น และก็เป็นที่หนึ่งในวงการมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ ชาวมังกรขา The World เนี่ย The World เนี่ยเป็นพลังงานแห่งการที่คุณจะได้รับข่าวดีและได้รับนะคะความโชคดีจากจักรวาลจากสิ่งที่เราตั้งใจปรารถนา ทุกอย่างจะมาไวกว่าที่คุณคาดคิดนะคะใครที่อาจจะคิดเอาไว้แล้วนะคะหรือว่ามีความฝันเอาไว้แล้วแหละว่าจะทำอะไร แต่ก็รอคอยจังหวะรอคอยโอกาส อยากจะบอกว่าชาวมังกรเนี่ยค่ะช่วงเวลาที่ดาวเกตย้ายในครั้งนี้นะคะ โอกาสที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณรอคอยมันจะเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยเร็วกว่าที่เราคิด หรือใครเนี่ยคะถ้ายุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่ออะไรที่เป็นเรื่องสำคัญนะคะติดต่อเรื่องที่ค่อนข้างเป็นทางการติดต่อหน่วยงานราชการนะคะสอบเพื่อที่จะทำงานในหน่วยงานภาครัฐนะคะบอกเลยว่าชาวมังกรคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดี หรือยิ่งใครนะคะทำธุรกิจกิจการค้าขายนะคะทำอะไรก็ตามที่อยู่บนโลกออนไลน์อะค่ะ The Wheel of Fortune The World เนี่ยค่ะความโดดเด่นนะการมีชื่อเสียงการจะได้เป็นที่รู้จักเนี่ยค่ะอยู่ๆก็มีไวรัลขึ้นมาในคลิปที่คุณทำนะคะหรือว่าในโพสต์ที่คุณทำมีคนให้ความสนใจในตัวตนของคุณมากขึ้น ได้รับการตอบรับที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะคะแล้วก็ส่งผลให้ช่วงนี้นะชาวมังกรคือข่าวดีสิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตคุณเนี่ยคือมันมาไวกว่าที่คุณคิด มันอาจจะไม่ได้เกินความฝันนะคะอาจจะมีการประเมินสถานการณ์มาแล้วแหละ รู้แล้วแหละเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะเป็นสิ่งสิ่งนี้ที่จะได้สิ่งสิ่งนี้ แต่ด้วยความโชคดีเนี่ยค่ะโชคชะตาวาสนาบุญบารมีที่คุณมีที่คุณสะสมมาและเป็นพลังงานของชาวราศีมังกรเองเนี่ยคือทุกอย่างมันจะมาไวกว่าที่คุณคิดด้วยซ้ำนะ ขออนุญาตเปิดพลังงานต่อนะคะ ชาวมังกรขา มีพลังงานแห่งความเป็นเก้าเหรียญมาค่ะ มีพลังงานแห่งความเป็น justice หลายท่านนะ ถ้าใครกำลังรอคอยเกี่ยวกับเรื่องการทำธุรกรรมเนี่ย การเซ็นสัญญานะคะ การรอคอยการอนุมัติเรื่องสำคัญเนี่ย หรือไปสมัครงานเอาไว้นะคะ ยื่นเรื่องในการสอบสัมภาษณ์ หรือว่ายื่นเรื่องในการ เพื่อที่จะเข้าร่วมงานนะ บริษัทยิ่งเกี่ยวกับบริษัทต่างชาติ บริษัทใหญ่ๆ ระดับประเทศ ระดับจังหวัดนะคะ ก็มีแนวโน้มนะคะ ว่าคุณกำลังจะได้มีการเซ็นสัญญาในช่วงเวลานี้ มีไพ่แห่งความเป็นสองถ้วยมานะ เราจะได้รับความสนใจ ได้รับความเมตตา มีผู้คนมากมายศรัทธา แล้วก็หลงเสน่ห์นะคะ เห็นคุณค่าในตัวคุณนะ ยิ่งถ้าใครจะทำอะไรก็ตาม ที่เกี่ยวข้องกับการต้องได้ไปพบเจอกับผู้คนที่หลากหลาย หรือว่าเราจะต้องใช้ความเชื่อถือค่ะ ใช้ความศรัทธาจากผู้คนนะ บอกเลยว่าจะได้รับความสำเร็จสมหวังในสิ่งสิ่งนี้เกิดขึ้นนะคะมีพลังงานแห่งความเป็นราชาดาบ ความชัดเจน ความมั่นคงกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ชาวมังกรขาวราชินีดาบอะไรก็ตาม ที่คุณรอคอยที่คุณยังรู้สึกว่าอาจจะกังวลใจไม่สบายใจนะคะ รอคอยแล้วรอคอยเล่านะ หรือมันต้องอยู่ในช่วงเวลาของการรอคอยเนี่ย มันก็ถึงเวลาแล้วอะค่ะ ชาวมังกรที่คุณกำลังจะได้รับข่าวดีนั้นเกิดขึ้นนะคะ ยิ่งใครที่รอคอยเกี่ยวกับเรื่องของเงินก้อนนะ รอคอยการทำสัญญาหรือใครที่รับปากคุณเกี่ยวกับเรื่องเงินทองเอาไว้เนี่ย มันมีแนวโน้มนะคะที่คุณกำลังจะได้รับข่าวดีนะคะ มีโอกาสที่จะสมหวังนะคะ มีเกณฑ์ที่ได้จะเฉลิมฉลองให้กับสิ่งที่รอคอยในทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง และได้ไวกว่าที่คุณปรารถนาหรือว่าได้ไวมากๆค่ะ ทุกอย่างมันมาไวมากๆนะ มาไวกว่าที่คุณคิดเอาไว้ซะอีก แต่โดยรวมนะคะ ด้วยความที่ชาวมังกรเนี่ย คุณเป็นคนที่มีความละเอียดอยู่แล้วอะค่ะ คุณมีความละเอียด คุณมีความรอบคอบนะคะ แล้วคุณก็ค่อนข้างที่จะมีระบบระเบียบในการใช้ชีวิตนะ เรียกได้ว่าชาวมังกรเนี่ย ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีวินัยมากๆนะคะ พอคุณมีวินัยเนี่ย มันเหมือนกับว่า ในทุกๆอย่างอะค่ะ คุณมีการเตรียมพร้อมรับโอกาสที่เข้ามา เตรียมพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอและตลอดเวลา นะคะ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะ ไม่ว่าจะช้าจะเร็วเนี่ย แต่คุณมีความ เตรียมพร้อมอะค่ะ ชาวมังกรค่ะ คุณเตรียมพร้อม คุณมุ่งมั่น คุณตั้งใจ คุณทำได้ตลอดเวลา หรือว่าเมื่อโอกาสเข้ามาปุ๊บ คุณก็สามารถที่จะทำได้เลยทันที คือคนมีความมั่นใจในสิ่งที่เรียกได้ว่ามันเหมือนชาวมังกรเนี่ย คุณเป็นคนที่มี มีความเตรียมพร้อมเกี่ยวกับการรับโอกาสอยู่แล้วอะนะคะ เป็นคนที่มีเหตุมีผล แล้วก็เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับความเจริญก้าวหน้าในชีวิตตัวเองอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยคือคุณจะไม่พลาดโอกาสดีๆไป แล้วโอกาสดีๆเรื่องราวที่เข้ามาเนี่ยคะการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่เข้ามาเนี่ยนะ มันทำให้คุณรู้สึกว่ามันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงเพื่อนำพาไปสู่สิ่งที่ดี และเป็นสิ่งที่เหมาะสมต่อคุณนะคะ หรือใครช่วงนี้นะที่กำลังรอคอยการย้ายแผนก การเปลี่ยนงาน การย้ายสาขา การโยกย้ายเนี่ย การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปอยู่ในเมืองใหญ่เมืองหลวงไปอยู่ใกล้บ้านเกิดอะไรก็ตามนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการโยกย้ายหรือกำลังรอคอยเอกสาร เพื่อที่จะโยกย้ายเนี่ยไปใช้ชีวิตอยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ รอคอยการอนุมัติเอกสารอย่างเป็นทางการเอกสารวีซ่าเอกสารคำร้องในการโยกย้ายจากทางส่วนกลางอะไรก็ตามเนี่ย คือมันบ่งบอกว่า ชาวมังกรจะได้รับข่าวดีตรงนี้นะคะ แล้วก็ไวกว่าที่คุณคิดอย่างที่บอกไปซ้ำๆนะ คือทุกอย่างมันเข้ามาไวค่ะ ตอนนี้ก็เตรียมพร้อมเกี่ยวกับเรื่องของการเฉลิมฉลองในข่าวดีได้เลยนะคะ สิบเก้า กรกฎาคมนี้เนี่ยมันบ่งบอกว่าอะไรก็ตามนะที่คุณรู้สึกว่าชีวิตคุณมันจะก้าวหน้า คือเขาเรียกว่ามันเป็นเหมือนจุดพลิกผันในชีวิตคุณนะ จุดเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณ เพื่อให้คุณเนี่ยมีหนทางที่ดี มีหนทางใหม่ แต่ในหนทางใหม่ตรงนี้ค่ะ มันเป็นหนทางที่ เราก็มีแรงปรารถนานะคะ เรียกได้ว่าอาจจะตรงกับความฝันที่เราเป็นนะ มันเหมือนมีกฎแรงดึงดูดนะคะ กฎที่คุณกำลังภาวนา บางท่านสวดมนต์ภาวนา ตั้งจิตตั้งใจในการรอคอยสิ่งสิ่งนี้ ก็มีผลบุญที่นำพาให้สิ่งสิ่งนี้เนี่ยจะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ได้ครอบครองความสำเร็จนี้เร็วกว่าที่คุณคิดเอาไว้เสียอีกนะ ชาวมังกรขา อืม มีพลังงานของนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของความรักด้วยเช่นเดียวกัน ใครที่โสดมานานหรือว่าใครที่รู้สึกว่าอยากจะเจอกับมิตรภาพที่ดี อยากจะเจอกับเพื่อนร่วมงานที่ดี หรือว่าอยู่รายล้อมไปกับคนดีๆ ที่เขาจะสนับสนุนคุณอยู่เคียงข้างคุณ ให้กำลังใจคุณ support ความรู้สึกคุณเนี่ยบอกเลยว่า ชาวมังกรค่ะ คุณกำลังจะได้รับข่าวดีนี้เกิดขึ้นนะ มันมีพลังงานที่บางท่านโสดมานานโสดมาแต่ว่าในความโสดที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ดูแลตัวเองนะ เราก็เตรียมพร้อมอะค่ะ มีการเปิดใจมาสักระยะด้วยแล้ว แต่ก็คัดเลือกนะ คัดสรรคนที่คุณรู้สึกว่าจะเป็นคนที่เหมาะสม จะเป็นคนที่ใช่นะคะ มาในช่วงเวลานี้เนี่ยบอกเลยว่าคุณกำลังจะเจอกับคนที่ใช่ คนที่เหมาะสมที่จะมาเป็นคู่ชีวิตคุณแล้วนะคะ หรือใครที่เอ่ออยู่ไกลกับคนรักนะคะ คุยกันมาสักระยะ แต่ก็ยังไม่ได้เจอกัน หรือว่าเราเป็นรักระยะห่างรักทางไกลนะคะ แล้วก็ไม่มีเวลาตรงกันสักทีนะคะ มันก็บ่งบอกว่า นับจากนี้ไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการได้วางแผนปุ๊บปั๊บเจอกันนะได้เลื่อนเวลาเลื่อนนัดหมายเพื่อให้เราได้ใช้เวลาเร็วๆดีๆแล้วก็เร็วขึ้นนะคะร่วมกันอารมณ์ประมาณนั้นนะ สมมุติว่านัดเอาไว้อีกประมาณสามเดือนข้างหน้าก็กลายเป็นว่านะคะ วันเวลาทุกอย่างมันเหมาะเจาะมาลงเอยทำให้เขาเนี่ยกล้าที่จะเหมือนกับว่าพยายามดิ้นรนที่จะมาหาคุณนะคะหรือใครที่คบกันนะคบกันแบบอาจจะเป็นคนคุยไม่มีความชัดเจนนะคะแล้วมันบ่งบอกว่าคนที่คุณกำลังคุยด้วยสื่อสารด้วยอยู่ในเวลานี้เนี่ย ตัวเขานะคะจะรู้สึกว่าเขาตั้งใจแล้วอะอืมเขากำลัง ตั้งใจว่าอยากจะเซอร์ไพรส์คุณนะคะชาวมังกรค่ะอยากจะเซอร์ไพรส์คุณอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณแล้วก็อยากจะสารภาพรักกับคุณแบบเร็วกว่าที่เขาคิดเอาไว้นะคะบางท่านเนี่ยก็อาจจะคุยกับคนที่เขาค่อนข้างเหมือนมีหลักการในการใช้ชีวิตเนาะเป็นคนง่ายๆเป็นคนราบเรียบไม่ได้กระตือรือร้นหรือว่าไม่ได้อยากจะดิ้นรนอะไรเกี่ยวกับการรีบพัฒนาความสัมพันธ์แต่พอคุยกันมานะคะด้วยความดีของคุณหรือว่าด้วยความที่เราคลิกกันเราถูกใจซึ่งกันและกันมันทำให้นะคนที่คุณกำลังคุยด้วยอยู่เนี่ยเขารู้สึกว่าคุณเนี่ยแหละฟันธงแล้วว่าคุณคือคนที่ใช่ถ้าไม่รีบสารภาพรักหรือว่าขอเป็นแฟนในวันนี้เขากลัวว่าเขากำลังจะเสียคุณไปนะคะเท่ากับว่าจากเดิมที่เราอาจจะคุยกันคิดว่าคุยกันไปเรื่อยๆก่อนนะคะมันก็มีแนวโน้มว่าเขาจะมาขอคบกับคุณเป็นแฟนขอคุณเป็นคู่ชีวิตนะคะหรือว่าอาจจะเร็วไปถึงขั้นกระโดดข้ามขั้นไปถึงขั้นที่ว่าขอคุณแต่งงานนะอยากเป็นแฟนอยากเป็นสามีภรรยาอยากสร้างครอบครัวร่วมกันก็อาจจะเป็นถึงขั้นนั้นไปได้เลยนะคะใครที่รอคอยการแต่งงานนะรอคอยข่าวดีเรื่องของการมั่นหมายการแต่งงานเนี่ยโอกาสที่จะได้แต่งงานแบบฟ้าผ่านะคะก็จะเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันแต่จะบอกว่ามันเป็นบรรยากาศที่ดีค่ะชาวมังกรขาเป็นบรรยากาศที่ดีเป็นเรื่องราวดีๆ นะคะในความสัมพันธ์ของคุณนะทุกอย่างคือมันลงเอยกันไปหมดเนาะหรือใครที่กำลังเอ่อทำธุรกรรมอะไรก็ตามนะคะเกี่ยวกับการเงินเพื่อจะสร้างร่วมกันนะคะหรือว่าเพื่อจะทำธุรกิจเพื่อจะซื้อบ้านซื้อรถอะไรต่างๆร่วมกันแต่เรารอคอยอนุมัติหรือเราก็เตรียมเอกสาร นะคะเราคาดการณ์เอาไว้ว่ามันอาจจะได้รับการอนุมัติภายในหนึ่งเดือนสองเดือนใดๆก็ตามแต่มันจะเซอร์ไพรส์ไปกว่านั้นนะคะพอยื่นเอกสารปุ๊บเนี่ยทำธุรกิจธุรกรรมอะไรร่วมกันเนี่ยก็จะได้รับการอนุมัติเลยทันทีเพราะฉะนั้นนะคะช่วงนี้ชาวมังกรหากคุณได้ทำอะไรก็ตามที่ทำคู่กับคนรักนะคะหรือว่าทำกับคนที่เรากำลังคุยด้วยหรือทำกับคู่ชีวิตเนี่ยจะส่งเสริมกันมากๆแล้วความก้าวหน้า ความก้าวกระโดดมันจะไปแบบจนเรารู้สึกว่าทุกอย่างมันไปไวมากๆนะคะ แล้วก็จะเป็นผลดีด้วยกับดวงชะตาของคุณนะคะ เรื่องราวดีๆ มันกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณแบบที่คุณจะไม่ทันตั้งตัว เพราะฉะนั้นเตรียมรับกับความโชคดีแล้วก็เรื่องราวดีๆ ที่จะเป็นจุดพลิกผันในชีวิตคุณได้เลยนะคะ ชาวมังกรขา โอเคค่ะ วันนี้ยังไงก็ต้องขอบพระคุณมากๆอีกครั้งนะคะสำหรับผู้ที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะคะ ใครนะคะที่รู้สึกว่าชอบในการอ่านไพ่กดไลค์กด Subscribe เอาไว้นะไฮจะกลับมาทำคลิปวิดีโอนะคะในดวงราศีดวงประจำวันดวงทุกๆวันเลยอัปโหลดอัปเดตในทุกๆวันนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วย ใครที่รู้สึกว่าอยากจะดูดวงส่วนตัวเดี๋ยวจะแปะลิงก์นะคะ ช่องทางรายละเอียดการติดต่อไว้ให้ด้านล่างนะคะ หรือว่า Line แอดนะแอดนะคะมีแอดด้วยนะ Hytarott ที่หน้าคลิปวิดีโอนี้นะคะ เพราะการดูดวงส่วนตัวเนี่ยจะมีความละเอียดและแม่นยำมากกว่านะคะ ขอบพระคุณสำหรับผู้ติดตาม ขอบพระคุณสำหรับคอมเมนต์ไฮจะเข้ามาอ่านในทุกๆคอมเมนต์และตอบกลับคอมเมนต์ด้วยตนเองทุกๆคอมเมนต์นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ